สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผม วันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของการพัฒนาสวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดนะครับ ติดเสาไฟฟ้าต้นที่ 4 นะครับผม ใช้บริการของโพสีคอนกรีตนะครับเรื่อยมานะครับผม ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับผม เสาแรกนะครับ เสานี้ก็ถือว่าเป็นเสาที่ 4 นะครับผม นะครับ ก็จะติดตั้งเสาตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เสาต้นที่ 3 นี่รู้สึกว่ามันจะ เย่ลงนะครับผมเพราะว่า ปัญหาว่าดินมันสไลด์นะครับผม ก็เลยขอให้ทางร้านนี่นะครับผม ทางทีมโพสีคอนกรีตนี่นะครับให้ช่วยตั้งให้มันตรงให้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับผม เอาละครับผม อันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังตั้งเสา ที่ 4 นะครับผม <laughs> โดยทีม โพสีคอนกรีตนะครับผม นะฮะ ทีมนี้อยู่แถวแถวลพบุรีว่างั้นนะครับผมผ่านร้านมาลัยนะครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลุงก็จะเดินไฟในรอบต่อไปนะครับผม เพื่อว่าช่างจะได้มาก่อสร้างแถวนี้จะได้มีไฟฟ้าใช้ในการที่จะ ก่อสร้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ